สวัสดีค่ะท็อปสิเบียนคุณอาจจะกลัวเกี่ยวกับอุกกาบาตหรืออื่นๆพุ่งชนโลกของเราโอเคคุณอาจจะคิดถูกแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะมันมีโอกาสน้อยมากที่จะเกิดแบบนี้ได้หรืออาจจะเกิดอุบัติการณ์ต่อไปนี้ก็ได้นะดังนั้นไปชม10อันดับของอุบัติการณ์ที่สามารถทำลายล้างโลกของเรากันเลยดีกว่าอันดับ10ดวงอาทิตย์ระเบิด เอาล่ะทุกคนสิ่งที่เราควรทราบก็คือดวงอาทิตย์เกิดในเนบิวลาประมาณ 4.15 ล้านปีก่อนและมันมีอายุขัยของมันซึ่งสักวันหนึ่งมันจะต้องเกิดการระเบิดขึ้นมันคือดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่มีช่วงอายุของมันแน่นอนล่ะมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี่นาข่าวดีก็คือมันจะยังคงไม่เกิดขึ้นทันทีทันใดหรอกนะดวงอาทิตย์เกิดจากการรวมตัวของธาตุไฮโดรเจนซึ่งวันหนึ่งมันจะทำให้เกิดการระเบิดแต่ก่อนที่มันจะระเบิดนั้นอายุของมันอยู่ที่ 10,000 ล้านปีหลังจากนั้นอีก 1,000 ล้านปีต่อมาดวงอาทิตย์จะขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดงและเมื่อดวงอาทิตย์มีอายุครบ 11,000 ล้านปีมันก็จะเกิดการระเบิดขึ้นชั้นนอกของมันจะแยกออกจากดาวปล่อยให้ตัวเองเล็กๆเป็นนิวเคลียสซึ่งเรียกว่าดาวแคระขาวนี่แหละที่จะทำให้เผาผลาญโลกเป็นจุนสำหรับดวงอาทิตย์ของเราตอนนี้มีอายุถึงครึ่งหนึ่งของอายุขัยทั้งหมดแล้วดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลไปนะเราเชื่อว่ากว่าจะถึงวันนั้นมนุษย์เราคงไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วหรือมนุษย์อาจจะตายเพราะเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ได้นะ อันดับ 9 หลุมดำ คือหลุมในอวกาศที่สามารถดูดทุกสิ่งที่หลงเข้าไปใกล้รัศมีของมันได้ไม่เว้นแม้แต่แสงแต่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเชื่อว่าหลุมดำมีอยู่จริงโดยคำทำนายของทฤษฎีฟิสิกส์ขั้นสูงที่ว่าหลุมดำไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวฤกษ์สีดำที่คอยจ้องจะกลืนกินทุกสิ่งที่เข้าใกล้เท่านั้นแต่มันมีหลุมดำขนาดจิ๋วที่เล็กจนสามารถซ่อนในวัตถุต่างๆในโลกของเราแม้แต่ในตัวคุณเองต้องขอโทษด้วยที่เราจะต้องบอกคุณว่าหลุมดำนี้มันอยู่ในอวกาศของเรานี่แหละและมันคือจุดจบของโลกเราด้วยถ้าหลุมดำได้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับระบบสุริยะจักรวาลแล้วมันอาจดึงดูดให้ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลของเราหลุดจากวงโคจรแล้วเหวี่ยงเข้าชนโลกเหมือนกับครั้งที่ดาวเคราะห์น้อยชนโลกแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถรอดพ้นจากการชนของดาวเคราะห์ได้หลุมดำอาจเคลื่อนเข้ามาใกล้โลกมันจะดูดโลกเข้าไปข้างในจากนั้นโลกอาจแตกเป็นเสี่ยงๆหรือหดตัวลงอย่างรุนแรงซึ่งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเราก็ไม่น่ารอดอยู่ดี อันดับ 8 เอเลี่ยน แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดูไร้สาระที่สุดในทุกข้อแต่จงจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่นอกโลกในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตอย่างผาสุกอยู่บนโลกใบน้อยนี้ใครจะรู้ว่ามันอาจมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอยากจะเข้ายึดครองโลกของเราและเราก็ไม่รู้ว่าพวกมันมีวิทยาการขั้นสูงขนาดไหนบางทีบ้านเกิดเมืองนอนของพวกมันกำลังจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการที่ดวงอาทิตย์ของพวกมันกำลังจะระเบิดทำให้ต้องมีการค้นหาดาวดวงใหม่เพื่ออาศัยอยู่นั่นหมายความว่าพวกมันต้องกำจัดมนุษย์โลกออกไปก่อนเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องที่เริ่มจริงจังมากขึ้นแม้กระทั่งสตีเฟน ฮอว์กิงยังคิดว่านี่มันคือปัญหา นั่นแหละ ถ้าอัจฉริยะอย่างสตีเฟน ฮอว์กิงยังคงกังวลถึงเรื่องนี้ ไม่แน่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้นะ อันดับ 7 รังสีแกมมา มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สว่างที่สุดที่เกิดขึ้นในจักรวาล และอาจเกิดขึ้นจากการล่มสลายของดาวฤกษ์ที่มีมวลมากที่สุด หรือเกิดจากการปะทุของดาวนิวตรอน2ดวง มันเป็นระเบิดที่เป็นตัวเอกที่สามารถส่งรังสีที่เป็นอันตรายไปยังโลกได้ ทั้งรังสีแกมมาและซูเปอร์โนวามักจะสังเกตเห็นได้ในกาแล็กซีที่ห่างไกล แต่อาจก่อให้เกิดภัยคุกคามได้ถ้าเกิดขึ้นใกล้บ้าน ซึ่งสามารถปลดปล่อยบรรยากาศชั้นบนของโอโซนที่ปกป้องออกจากชีวิตได้ โดยการสัมผัสกับรังสีอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายจากดวงอาทิตย์ การระเบิดแต่ละครั้งจะรุนแรงกว่า 100 เท่าของซูเปอร์โนวาหรือพลังงานประมาณล้านล้านเท่าของดวงอาทิตย์ในปัจจุบัน การเกิดแต่ละครั้งจะกินเวลานานตั้งแต่ระดับมิลลิวินาทีกันเลยทีเดียว และมีการตรวจพบระเบิดรังสีแกมมาครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 1967 จากดาวเทียมทางทหารของสหรัฐอเมริกา ถ้าวันหนึ่งรังสีแกมมามาจากกาแล็กซี่อื่นมาบรรจบเข้ากับโลกเรา เราต้องพูดด้วยคำเดียวเลยว่าลาก่อน อย่างที่คุณรู้ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันมีน้อยมากเลยทีเดียว อันดับ 6 ดาวเคราะห์น้อยชนโลก แน่นอนว่ามันต้องเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำลายโลกเราได้อย่างแน่นอน การถูกดาวเคราะห์พุ่งชนนั้น ความรุนแรงจะขึ้นอยู่กับขนาดของมัน และเราเองก็รู้ดี ดาวเคราะห์น้อยสามารถเปลี่ยนแปลงผิวโลกได้ขนาดไหน อย่างที่มันเคยพุ่งชนพื้นที่เม็กซิโกเมื่อ 65 ล้านปีก่อน และทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเพราะดาวเคราะห์น้อยเช่นกัน ในช่วง 160 ล้านปีก่อน แน่นอนว่ามนุษย์ก็คงไม่รอดพ้นเช่นกัน ทั้งนี้ถ้าดาวเคราะห์น้อยมันจะเข้าใกล้วงโคจรของเรา เราก็มีวิทยาการที่จะสามารถทำลายดาวเคราะห์น้อยให้แตกเป็นเสี่ยงๆได้ ช่วยให้มนุษย์โลกพ้นภัย มักพบคำถามในอนาคตโลกมีโอกาสถูกหินจากอุกกาบาตเข้าปะทะอีกหรือไม่ ในความเป็นจริงโลกมีโอกาสถูกชนปะทะอีกแน่นอน โดยทั่วไปอาจเป็นอุกกาบาตขนาดเล็กซึ่งเกิดขึ้นเสมอในระยะเวลา 100 ปีที่ผ่านมา ความเสียหายไม่รุนแรงเช่น ตกใส่บ้านเรือนและรถยนต์ สำหรับการปะทะครั้งใหญ่ในระยะ 100 ปีข้างหน้าที่จะเสียหายในระดับเมืองหรือระดับทวีป ข้อมูลที่ทราบณขณะนี้มีโอกาสค่อนข้างต่ำมาก อันดับ 5 ภูเขาไฟยักษ์ คุณอาจไม่รู้ถึงเรื่องนี้ แต่โลกของเรามีภูเขาไฟอยู่ลูกหนึ่ง ถ้าหากมันระเบิด มันจะทำลายมวลมนุษยชาติได้เลย ซึ่งมันอยู่ที่อุทยานเยลโลสโตนใน National Park Wyoming มอนทานา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันมีความสูง 56 กิโลเมตร และปากปล่องยาวกว่า 72 กิโลเมตร ภูเขาไฟลูกนี้จะระเบิดทุกๆ 600,000 ปี และเรากำลังเข้าใกล้ช่วงการระเบิดของมันแล้ว ถ้าเกิดว่ามันระเบิด ลาวาทั้งหลายจะไหลทะลักออกมา ผู้คนที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นจะตายโดยทันที นอกจากนี้เถ้าภูเขาไฟอาจจะพวยพุ่งขึ้นฟ้าบดบังแสงอาทิตย์ทำให้เกิดยุคน้ำแข็งขนาดเล็กขึ้นได้ซึ่งผู้คนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อย่างแน่นอนนี่ไม่ใช่ภูเขาไฟยักษ์ลูกเดียวนะยังมีที่อิตาลีแคนาดาอินโดนีเซียญี่ปุ่นและนิวเม็กซิโกอีกด้วยนะลองคิดดูว่าถ้ามันเกิดระเบิดขึ้นพร้อมกันคงถึงจุดจบของมนุษย์แล้วอย่างแน่นอน อันดับ 4 ชั้นโอโซนหายไป ชั้นโอโซนเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากต่อชีวิตของเราโชคดีแค่ไหนที่เราเกิดบนโลกที่มีชั้นโอโซนที่ช่วยในการกรองแสง UV จากดวงอาทิตย์ลดการเกิดโรคมะเร็งต่างๆได้อย่างไรก็ตามหากปราศจากชั้นโอโซนมันจะต้องเกิดหายนะขึ้นทันทีรังสี UV จะทำให้การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตบนโลกนั้นหยุดชะงักลงไปรวมถึงการสังเคราะห์แสงของพืชพันธุ์ต่างๆและส่งผลกระทบต่อการสืบพันธุ์ของสัตว์น้ำด้วยทั้งหมดนี้จะทำให้หลายชีวิตของมนุษย์เราโดยพายุสุริยะนั้นก็เป็นสาเหตุในการทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนเช่นเดียวกันปัญหาสำคัญของก๊าซโอโซนถูกทำลายคือการปล่อยก๊าซพิษต่างๆจากโรงงานอุตสาหกรรมการตัดไม้ทำลายป่าเป็นต้นสิ่งสำคัญการใช้สารฟลูออโรคาร์บอนหรือรู้จักกันว่าสาร CFC สารนี้มีการประชุมเพื่อป้องกันชั้นบรรยากาศโอโซนเรียกว่าพิธีสารมอนทรีออลว่าด้วยการยกเลิกการใช้สารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน อันดับ 3 พายุสุริยะ มันเกิดขึ้นได้ตามปกติโดยพายุสุริยะนี้เกิดจากการระเบิดของคลื่นแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์ทำให้มีเปลวเพลิงจากดวงอาทิตย์ที่ประกอบไปด้วยอะตอมและส่วนประกอบของธาตุมากมายมายังโลกด้วยความเร็วที่สูงมากทีเดียวพายุที่เคยเกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่จะมีผลต่อการโทรคมนาคมต่างๆเพราะพายุจะเพิ่มความร้อนในชั้นบรรยากาศแต่ถ้าหากมันเกิดมีการระเบิดที่ใหญ่มากๆมันอาจเผาผ่านชั้นโอโซนของโลกหรือทำลายพื้นที่ต่างๆบนโลกได้เลยนะ อันดับ 2 โรคระบาด เกิดจากการติดเชื้อในพื้นที่แล้วนำไปสู่การกระจายเชื้อไปทั่วโลกและอาจกระจายขึ้นสู่ทุกพื้นผิวของโลกส่งผลให้ทุกคนบนโลกติดเชื้อกันทั้งหมดตัวอย่างของการติดโรคระบาดที่เลวร้ายครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ต้องย้อนกลับไปในช่วงยุคกลางที่มีการติดเชื้อกาฬโรคจนทุกคนล้มตายไปกว่าครึ่งหนึ่งของทวีปยุโรปส่วนโรคระบาดที่น่ากลัวล่าสุดนี้คือเชื้ออีโบลาและอาจตามมาด้วยการติดเชื้อซอมบี้ก็เป็นได้แต่แน่นอนว่าอย่างน้อยเราก็โชคดีที่อยู่ในยุคที่เทคโนโลยีมันพัฒนามามากแล้วการรักษาทางการแพทย์ก็เจริญก้าวหน้ามากเช่นเดียวกัน อันดับ 1 สงครามโลกครั้งที่ 3 เรามีทั้งดาวเคราะห์น้อยชนโลกดวงอาทิตย์ระเบิดเอเลี่ยนและสำหรับอันดับสุดท้ายที่สามารถทำลายโลกของเราได้นั้นคือสงครามโลกครั้งที่ 3 แม้ว่ามันจะไม่เป็นการรบกันในอวกาศเหมือนอย่างในภาพยนตร์แต่มันก็รุนแรงเพียงพอที่จะทำลายโลกของเราได้เพราะมันน่าจะมีความรุนแรงมากกว่าสงครามโลกที่เคยมีมาทั้งการใช้สารเคมีที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้นับล้านการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ที่สามารถทำลายโลกได้หากดูระเบิดปรมาณูที่ถูกทิ้งลงใน ฮิโรชิมากับนางาซากิ นั่นเป็นเพียงแค่ระเบิด2ลูก แต่ถ้าเกิดสงครามโลกขึ้นอีกครั้ง เกือบทุกประเทศอาจมีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ และมันก็จะกลายเป็นฝันร้ายของทุกๆคน เพราะไม่เพียงแค่จะระเบิดทำลายชีวิต แต่มันยังทิ้งคราบกัมมันตรังสีที่อันตรายไว้ด้วย หรืออาจฉีกโลกออกเป็นหลุมบ่อได้เลย ดังนั้นจงทำดีให้กันเข้าไว้ อย่าทิ้งระเบิดปรมาณูใส่กันเลยนะ เพราะนี่คือโลกที่เราต้องอยู่อาศัยด้วยกัน ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ